ช่องช่องของโบนะครับช่องมาเล่นเกมกัน
ส วัสดีครับ
ตอนนี้มี612วิวแล้ว เย
วัน้ นี้
ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม
พวก เราจะมาดูผู้ติดตามกันนะครับ โอ้โห ผู้ติดตามประมาณนี้เลยครับนะครับ
วันนี้ขอไม่เปิดกล้องกันนะครับ เดี๋ยวขอไม่เปิดกล้อง วันนี้จะมาบอกแสดงความยินดีกันนะตอนนี้ช่อง
นะครับ
ของโบนะครับ
นี่ประมาณนี้เลยนะครับ
ตอนนี้มี612วิวแล้ว เย้ ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม
นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนขอบคุณนะครับ ที่มาติดตามผมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปประมาณสัก17รายการนะครับ นี่นะคะ นี่ครับ ผมไปกดซีโซสตรงนี้ด้วยนะครับ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ นี่ สำหรับคนติดตามอยู่นี่นะครับ เครื่องหมาย
แสดงความยินดี
นี่นะครับ8คนนะครับ และ
แสดงความยินดี
และใครที่อยากเจอผมในเกม Roblox นะครับ ผมชื่อ AUCUN นะครับ ฝากไปดูคลิปนี้ คลิปนี้ คลิปนี้ แล้วก็คลิปนี้ ฝากไปดูคลิป เอ้ย ฝากไปดูคลิปนี้ คลิปนี้ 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 คลิปนี้นะครับ
อ่ะวันนี้ไม่เปิดกล้องนะ ทุกคน
นี่
วันนี้
ไปกดติดตามด้วยนะครับ
ผู้ตอนนี้ผู้ติดตามแค่หนึ่งคนในเกม Roblox นะไม่ใช่ใน YouTube ขอเอา50คนได้ไหมนะคะขอเอาแค่ 50คนนะคะ
แล้วก็ดูทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี่เลย
ตาม ผู้ติดตามใน Roblox นะคะ
ผมมีซุมโซนแล้วนะครับ
ผู้ติดตามตอนเนี้ย มาแค่คนนี้นะคะ
นี่
ฝากไปติดตามในช่อง ฝากไปติดตามใน Roblox ด้วยนะ
ถ้าใคร อยากเพื่อนรู้ว่าจะทำอะไร ก็ คุยกับผมได้นะครับในชุมชนนะครับ
ไม่เปิดกล้องนะ ทุกคน วันนี้ ผู้ตอนนี้ผู้ติดตามแค่หนึ่งคนในเกม Roblox นะไม่ใช่ใน
เดี๋ยวถ้าใครมี ใครมาคอมเมนต์เดี๋ยวผมตอบนะครับ แต่ครั้งนี้ เฮ้ยอะไร อัดใหม่ สวัสดีครับ ทุกคนมา ดูนี่กัน
พวกเราได้รับเชิญจากชิคกี้และเอ็นเจ
Trying to put my mind at ease like finishing this melody.
ดูกัน
This feels like a necessity, so this could be the death of me, or maybe just a better me now.
ชายคนนี้มีความคิดที่ค่อนข้างท้าทาย เมื่อรถจักรยานยนต์ BMW S1000 ของเขาน้ำมันเชื้อเพลิงหมด เขาจึงได้นำเครื่องดื่ม Red Bull ออกมาเพื่อใช้ในการขับขี่ต่อไป สืบเนื่องจากความเชื่อที่ว่าการดื่ม Red Bull จะทำให้คุณมีปีก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเป็นผลลัพธ์ที่เขาไม่คาดคิด
Porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama.
ชายคนนี้มีความคิดที่ค่อนข้างท้าทาย เมื่อรถจักรยานยนต์ BMW S1000 ของเขาน้ำมันเชื้อเพลิงหมด เขาจึงได้นำเครื่องดื่ม Red Bull ออกมาเพื่อใช้ในการขับขี่ต่อไป สืบเนื่องจากความเชื่อที่ว่าการดื่ม Red Bull จะทำให้คุณมีปีก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเป็นผลลัพธ์ที่เขาไม่คาดคิด
Porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama.
ชายคนนี้มีความคิดที่ค่อนข้างท้าทาย เมื่อรถจักรยานยนต์ BMW S1000 ของเขาน้ำมันเชื้อเพลิงหมด เขาจึงได้นำเครื่องดื่ม Red Bull ออกมาเพื่อใช้ในการขับขี่ต่อไป สืบเนื่องจากความเชื่อที่ว่าการดื่ม Red Bull จะทำให้คุณมีปีก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเป็นผลลัพธ์ที่เขาไม่คาดคิด
Porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, A mi cama.
เมื่อคุณปู่บอกกับหลานชายว่าอยากไปเที่ยวประเทศไทย หลานก็ไม่รอช้า รีบจองตั๋ว VIP ให้ทันที พอถึงสนามบินเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คอย่างดี กระเป๋าเดินทางของคุณปู่ก็ถูกจัดส่งเข้าห้องโดยสารแบบ VIP สุดๆ ทันทีที่ขึ้นเครื่อง คุณปู่คาดเข็มขัดเรียบร้อย แล้วก็เริ่มสนุกไปกับทัวร์สุดหรูของตัวเอง แอร์โฮสเตสยังเสิร์ฟเครื่องดื่มเย็นราคาสูงสุดบนเครื่องให้ด้วย พอมาถึงไทย คุณปู่ก็ตรงไปยังที่พักสุดหรูติดทะเล เปิดประตูเข้าไปก็เห็นชายหาดสวยตระการตา หลังจากเดินเล่นรับลมทะเล คุณปู่ยังเก็บของทะเลมาทำอาหารกินเองอย่างเพลิดเพลิน และแน่นอนในแพ็กเกจ VIP แบบนี้จะไม่มีว่ายน้ำในทะเลได้ยังไงล่ะ หลังจากสนุกเต็มที่ คุณปู่ก็ถ่ายรูปทุกมุม ส่งกลับไปให้คุณย่าดูด้วยรอยยิ้ม เมื่อคุณปู่บอกกับหลาน
มึงดูไว้เลย อย่ามาดีดกับเด็กสมัยนี้นะ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเวลาทั้งโลกหยุดเดิน
I'm done hiding now, I'm shining like I'm born to be. We're dreaming high, we came so far now, I believe. We're going up, it's how I want it. Together we're golden, together we're golden. I'm done hiding.
ว้าว
Oh no!
Come. Come. Okay.
Come with me. Yum, yum. Oh, I will get.
ผมป๋าบอลไม่หล่อแต่ลูกหลานคุณรู้จัก
Gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no Prada. Gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na
Suca mulherada, toma cavuca, cavuca.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada.
Run to me.
Fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Pues si vienes a mi cama, a mi cama.
Gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no Prada, no vibe acelerada. Gelo no copo.
Gelo no
Que soy mala.
Não, mano.
Volkswagen. Das Auto, Auto, Auto.
Na linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que vai que.
Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Ai, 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 a minha chata, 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 chata.
Fino all'amanecer, la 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 la. A mirar la luna, la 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 la. Fino all'amanecer.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina.
Volkswagen. Das Auto, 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 Auto.
Olha só minha ponto trilha, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção.
Olha só.
Alright guys, so my mom hates it when I store in my car, but I convinced her to sit in here while I watch it. Alright, here we go. What do you think, Mom? Alright guys, so my mom hates it when I
Eso fue lo que dijiste tú. No era amor, no era amor, pero a mí sí me partió en dos. No era amor. Eso fue lo
Volkswagen. Das Auto, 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 Auto.
Parada mais pra frente, vem, não dá, não tende, segura, mas tá.
Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Essa tá quente, a parada mais pra frente, vem, vem, não dá, não tende, segura, mas tá.
Olha
Pra deixar, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa. Deixa, deixa ela montar na minha garupa. Eu tô tipo Nina Abravanel, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da mandando a mídia se fuder, batendo na cara da mandando a mídia. Pra deixar, deixa ela montar na minha garupa.
Watch as this
Na festa do fim de semana, semana,
This man has no idea what he's getting.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que essa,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  que essa.
Volkswagen, das Auto, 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 Auto. Volkswagen.
Ela
Tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina Tinha rebola na vibe acelerada, no Prada.
เฮ้ยแวมไพร์มาแล้วเกียวแวมไพร์เย้โอ้ยมันมา
ถ้าบัสจะเปิดกระโปรงน้องคันนี้บัสจะต้องตบหน้าสองครั้ง หน้ารถนะครับ ไม่ใช่ตบหน้าบัส บอกเทคนิคนิดนึง ถ้าตบหน้าตรงกลางเขาจะไม่เปิด และถ้าตบหน้าฝั่งซ้ายก็ยังไม่เปิดโอ้ยเรื่องมากจริงๆ แล้วถ้าเกิดบัสอยากเสียบสายชาร์จอันใหญ่ยาวของบัส ถ้าบัสตบตูดน้องเขาแรงน้องเขาก็จะไม่เปิด โดยบัสจะต้องทำตัวเป็นผู้ชายอ่อนโยนด้วยการเอามือแปะแบบนี้นี่บัสก็เสียบสายชาร์จของบัสได้แล้ว เพื่อนๆว่า0ถึง100ของน้องคันนี้เขากี่วิถ้า
สาวคนนี้รีบเป่าดับไฟแช็กทันที เพราะไม่อยากให้แฟนของเธอเล่นกับไฟ แต่แฟนหนุ่มไม่ยอมแพ้ จุดไฟขึ้นใหม่อีกครั้ง แน่นอน เธอก็เป่าอีก ฝ่ายชายเริ่มหงุดหงิด เลยจับจมูกแฟนสาวไว้ แล้วถ่ายรูปทันที กลายเป็นภาพจมูกดำปี๋แบบน่ารักน่ารัก แต่พอแฟนหนุ่มเอารูปนั้นไปแต่ง ดันทำให้กลายเป็นช่องปลั๊กไฟ โอ้ย แบบนี้ก็เกินไป ต่อมาขณะสาวกำลังกินไอศกรีม มีเด็กสองคนเข้ามาชวนเล่นตุ๊กตา เธอเลยให้โยนตุ๊กตาเข้าแขนเสื้อแบบขำๆ แต่จู่ๆเสียงในหัวดังขึ้น และเธอแพ้มัน เลยปัดตุ๊กตานั้นตกอย่างเลือดเย็น สุดท้ายแฟนหนุ่มก็แกล้งเฉลยว่า สิ่งที่เธอจับเมื่อกี้มันไม่ใช่ตุ๊กตา แต่มันคือก้อนน้ำแข็ง สาวคนนี้รีบเป่าดับไฟแช็กทันที เพราะไม่อยากให้แฟนของเธอเล่นกับไฟ แต่แฟนหนุ่มไม่ยอมแพ้ จุดไฟขึ้นใหม่อีกครั้ง แน่นอน
พี่สาวหลบหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะโชว์เวทมนต์ให้ดู แค่ 2 นาที ฉันจะทำให้ตรงนี้สะอาดหมดเลย
นิชา เธอทำได้ยังไงเนี่ย ฉันพยายามทำความสะอาดมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ทั้งหมดนี้เพราะเครื่องนี้แหละ สุดยอดใช่ไหม
ใช่สิ คุณให้ฉันด้วยได้ไหม
ไม่ได้ เครื่องนี้ฉันให้เฉพาะคนที่กดถูกใจวิดีโอ และกดติดตามช่องเท่านั้น พี่สาวหลบหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะโชว์เวท
และที่เคยบอกกับฉันตอน
นักดริฟต์คนนี้กำลังจะได้เจอกับเรื่องที่ช็อกสุดๆในชีวิต เมื่อเขากำลังดริฟต์อยู่บนภูเขา และมีรถแล่นสวนทางมา เขาเลยต้องหักหลบ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าเขาขับรถด้วยมือเดียว ซึ่งทำให้การหลบรถที่สวนมาบนถนนสองเลนนี้ยากขึ้นไปอีก เพราะคนดูต้นทางของเขาดันลาพักร้อนอยู่ ต่อให้ดริฟต์เก่งแค่ไหน ก็มองทะลุต้นไม้ไม่ได้อยู่ดี เพราะรถคันนั้นอยู่ตรงนี้เอง เขาก็ยังดริฟต์ต่อไป แต่สุดท้ายแล้วรถคันที่สวนมาเป็นรถยี่ห้ออะไรกันแน่นะ นักดริฟต์คนนี้กำลังจะได้เจอกับเรื่องที่ช็อกสุดๆในชีวิต เมื่อเขากำลังดริฟต์อยู่บนภูเขา และมีรถแล่นสวนทางมา
В камине в 6 утра фотография твоя. В камине в 6.
ชายคนนี้ขับรถกลับบ้านบนทางด่วนแล้วพลาดครั้งใหญ่ แทนที่จะตรงไปตามทาง เขากลับเลี้ยวผิดไม่จริงน่าเลี้ยวผิดทางซะงั้น จากระยะเวลา 19 นาที กลายเป็น 59 นาที เขานั่งคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงมากและไม่ควรทำตามเด็ดขาด เขาจะกลับรถบนทางด่วน เขาพูดน้ำเสียงที่กังวลสุดๆ หวังว่าจะไม่มีตำรวจนะ ขอให้ไม่มีจริง ๆ เพราะตอนนี้ผมกำลังจะเล่นใหญ่เลย และใช่เขาทำสำเร็จ ชายคนนี้ขับรถกลับบ้านบนทางด่วนแล้วพลาดครั้งใหญ่ แทนที่จะตรงไปตามทางเขา
Sin pero, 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 sin pero, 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 sin pero, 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 sin, sin pero, sin pero, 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 sin pero, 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 sin pero, pero.
หลายคนคิดว่ามดมันกัดด้วยเขี้ยวหนีบที่อยู่ตรงปาก แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลย เขี้ยวของมันมีไว้แค่หนีบผิวเราเพื่อจับให้อยู่กับที่เท่านั้น จากนั้นมันจะงอตัว
Job.
ไม่ครับ แต่ถ้าผมโดนสีดำทรงผมจะเปลี่ยน อ่ะ
ตอนที่สาวคนนี้กำลังสอบขับรถ เธออยากลงจากรถหลังจบการสอบ แต่จู่ๆครูฝึกกลับยกมือห้าม แล้วส่งสัญญาณแปลกๆให้ แถมยังเปิดกระป๋องโซดาขึ้นมาดื่มเฉยเลย เธอถึงกับงง นี่มันอะไรเนี่ย ปรากฏว่าเธอลืมเข้าเกียร์ว่าง พอจะลองลงจากรถอีกครั้ง ครูฝึกก็ส่งสัญญาณประหลาดรอบสองจนเธอคิดในใจ ครูจะเต้นหรือไง แต่จริง ๆ แล้วเธอลืมดึงเบรกมือ สุดท้ายพอสอบเสร็จเธอก็พูดขอบคุณอย่างน่ารัก แล้วรีบลงจากรถโดยลืมปิดประตูอีก ครูฝึกถึงกับรีบวิ่งตามมาปิดให้เอง เพื่อให้เธอยังพอมีสิทธิ์สอบผ่าน ตอนที่สาวคนนี้กำลังสอบขับรถ เธออยากลงจากรถหลังจบการสอบ แต่จู่ๆครูฝึกกลับยกมือห้าม แล้วส่งสัญญาณแปลกๆให้ แถมยังเปิดกระป๋องโซดาขึ้นมาดื่มเฉยเลย เธอถึงกับงง นี่มันอะไรเนี่ย ปรากฏว่าเธอลืมเข้าเกียร์ว่าง พอจะลองลงจากรถอีกครั้ง ครูฝึกก็ส่งสัญญาณประหลาดรอบสอง จนเธอคิดในใจ ครูจะเต้นหรือไง แต่จริง ๆ แล้วเธอลืมดึงเบรกมือ สุดท้ายพอสอบเสร็จเธอก็พูดขอบคุณอย่างน่ารัก แล้วรีบลงจากรถโดยลืมปิดประตูอีก ครูฝึกถึงกับรีบวิ่งตามมาปิดให้เอง เพื่อให้เธอยังพอมีสิทธิ์สอบผ่าน ตอนที่สาว
História sem fim, a lua. Hey, yo, chill! Silêncio que canta o feitio do esplendor. História sem fim, a lua.
งานของชายคนนี้ช่วยชีวิตผู้คน
เด็กคนนี้ยอมรับความท้าทายดื่มน้ำ 100 ลิตร โดยใช้เส้นผมเพียงเส้นเดียว ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่หลังจากทำงานหนักหลายชั่วโมง เขาสังเกตว่าระดับน้ำเริ่มลดลง เมื่อเห็นสถานการณ์นี้ เขาเริ่มเชื่อว่าทำได้ แม้จะผ่านไป 16 ชั่วโมง เขาก็ไม่ยอมแพ้ และดื่มน้ำต่อเนื่องโดยไม่นอนเลย ในที่สุดหลังจากความพยายามอย่างหนักถึง 60 ชั่วโมง เขาก็ดื่มน้ำหมดได้สำเร็จ แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา เพราะไม่มีใครกดไลค์วิดีโอของเขาเลย คนนี้ยอมรับความท้าทายดื่มน้ำ 100 ลิตร โดยใช้เส้นผมเพียงเส้นเดียว ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่หลังจากทำงานหนักหลายชั่วโมง เขาสังเกตว่าระดับน้ำเริ่ม
นักบิดคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงบริเวณที่มีรถทำความสะอาดถนนอยู่
ชายคนนี้กำลังใช้เครื่องจับความเร็ว วัดรถในเขตโรงเรียน
ฝากกดติดตามด้วย
แต่กลับเจอตำรวจขับรถ
ฝากกดติดตาม